เหตุผลประเด็นเรื่องวิกฤตสามข้อแล้ววิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตศรัทธาและวิกฤตรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
อีกอีกเหตุผลหนึ่งที่ที่พรรคเพื่อไทยใช้ในการจะเดินหน้าต่อไปในการจับมือโฉมเนี่ยตั้งรัฐบาลเนี่ยมันก็คือประเด็นเรื่องการใช้คำพูดว่าปรองดองเพื่อให้ประเทศเดินต่อคุณเอกนัฏเข้าร่วมด้วยเหตุผลปรองดองเช่นกันไหม
ผมว่ามันมาทีหลังเอาเอาผมผมก็ต้องพูดตรงๆ
ครับ
ว่าสำหรับผมเนี่ยเหตุผลแรกก็คือว่าเฮ้ย เราก็แปลง พรรคเพื่อไทย
อืม
เอาดึงเข้ามา มาเป็นกาดมาเป็นเกราะป้องกันในเรื่องของมหนึ่งหนึ่งสอง จริงจริงๆตอนแรกเราก็คิดว่าเออก็เราก็ไม่ได้เสียหายอะไรคือคือถ้าวันนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลรวมร่วมกัน
ยังยังไงนะฮะยังไงนะฮะ ฮะ ครับ
สิ่งที่เขาจะทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญแบบไม่มี ไม่มีหลักว่าจะไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสอง
ฮะ
หรือกฎหมายเรื่องของมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยอาจจะเดินหน้าต่อเนี่ย
ครับ ฮะ
สิ่งแรกที่เรามองก็คือว่าเฮ้ยเราเอาเพื่อไทยมาเป็นพวก
อืม
เราก็จะได้มีเกราะป้องกันในเรื่องนี้นะครับ แล้วเราก็เห็นว่า
หมายถึงจำนวนเสียงเหรอ
จำนวนเสียงใน
ที่จะพาให้อะไรผ่าน
สภา ถูกต้องเพราะไม่ว่าสิ่งเหล่านี้ยังไงก็ต้องใช้เสียงเกินครึ่งนะฮะ
ๆฮะ
ก็ดีกว่าปล่อยเพื่อไทยไปจับมือกับก้าวไกลแล้วไปทำสิ่งเหล่านี้
อืม อืมอ่าฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเพื่อไทยมาเป็นพวกนะครับ แล้วเพื่อไทยมาเป็นพวกเนี่ยเราก็เห็นว่าพอเราเห็นปัญหาร่วมกันว่าเออมันมีเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองมีเรื่องอะไรอยู่ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่เป็นเรื่องใหญ่มากนะฮะ ไปวันนั้นเองเราก็คิดว่าถ้าอยู่ในหลักการเนี่ยมาวันนี้มันผ่านมาสิบหก สิบเจ็ดจะยี่สิบปีอยู่แล้วนะฮะก็คงเป็นมีจังหวะที่เราสามารถร่วมกันทำงานได้แต่ภายใต้กติกาอย่างที่เราเซตไว้ตอนประกาศออกมาตอนที่ร่วมรัฐบาลไง
อือฮึ ฮะ
ว่าจะต้องไม่แตะเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะจะต้องไม่มีการไอ้ตัวกฎหมายออกมาล้างผิดให้กับการทุจริตพวกนี้เราไม่เอาแม้กระทั่งตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยหลักประกันเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบก็ยังต้องอยู่
ฮะ
เราก็อยู่บนหลักการเหล่านี้